โอเคได้ <laughs> โอเคได้คุณว่าโอเคถามก่อนนะคะก็คือแบบว่า
โอเค
ใครให้ตอบให้ไวที่สุดห้ามคิดเลยตอบให้ไวที่สุดแบบว่าสัญชาตญาณมาเลยนะคะใครตอบได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะแต่ว่าสมมติตอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้วางไว้เพราะว่าจะได้แบบเขาได้ว่าแบบว่า
Shuffle
ถามไปกี่คำถามแล้ว โอเคเราเริ่มเลยไหมอย่าลืมนะคะ
Shuffle Shuffle
ได้อย่าลืมนะอย่าลืมนะคะคุณแบบว่าคือเดี๋ยวให้วางไว้เลยนะถ้าตอบแล้วใช่เดี๋ยวลืมนะคะ
ครับผม
อ่ะเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม1 นาทีครึ่งนะคะกล้องจับให้พร้อมนะคะจะมีความไวสูงมาก หนึ่งสองสาม
ทักทายแบบเท่ๆหน่อย
เฮ้ยโย
กล้องก็ได้กล้องก็อยู่นี่
มา สถานที่โปรด
กะเพรา
สถานที่โปรด
อ๋อสถานที่โปรด ทะเล
ท่าที่คิดว่าน่ารักที่สุด
แรงมาก
คิดว่าส่วนไหนของร่างกายตัวเองที่น่าดึงดูดที่สุดหรือเซ็กซี่ที่สุด
รอยยิ้ม
อืม
สามสิ่งที่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
กระเป๋า โทรศัพท์ กุญแจ
อืม
อยากผิวสว่างกระจ่างใสต้องใช้อะไร
นี่ครับใช้ได้เลยนี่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 
Very good สิ่งแรกที่ทำในวันนี้
เออ ตื่น <laughs> ถูกป่ะ
เฮ้ยทำไมเท่จัง
เฮ้ยปกติครับ
<laughs> ส่วนผสมของ Laneige Radiant C คืออะไร
วิตามินซี and E yeah
โอเค N E ขับโดยไม่ยิ้ม
<laughs>
เสียเงินกับอะไรมากที่สุดอันนี้เรารู้เสียเงินกับอะไรมากที่สุด
อะไรนะ เติมเกมครับ
<laughs> เพลงโปรดที่ชอบฟังตอนนี้
รักคุณยิ่งกว่าใครก็จักรพันธ์ครับ
โอ้
จะทำยังไงถ้าเข้าห้องน้ำแล้วน้ำไม่ไหล
ขอความช่วยเหลือ
ถ้าออกจากบ้านเลือกของอย่างใดหนึ่งชิ้นจะเลือกอะไรอ๋อไม่ไม่ไม่
เออ
ถ้าออกจากบ้าน you cannot leave your house without อ๋อหนึ่ง thing ถ้าออกจากบ้านเลือกของใดหนึ่งชิ้นจะเลือกอะไร
อะไรนะ โทรศัพท์
โอเค <laughs> ชาบูหรือปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
โชว์ที่ชอบที่สุดในคอน
หมดเวลาโอเคอัน
เอา
โอ้เยอะอยู่นะ
นี้เท่าไหร่ขอนับ14เดี๋ยวนะ
14
14ใช่ไหมเดี๋ยวเราขอนับให้
อ๋อไม่
โอเคนะคะโอเคหนึ่งสองสาม
โอเค
สี่ห้าหก
Shuffle
เจ็ดแปดตรงนะแปด
ชาบู
เก้าสิบ
มันมีถึง14หรือเปล่า
11 12 13 15 15
น่าสิ
อันนี้มีเท่าไหร่
ใช่อ่ะเอาไปอีกเอาไปอีกถามคำถามเดิมได้
ไม่รู้ โอเค
อ๋อเดิมได้เหรอ
เอาคำถามเดิมได้โอเค
ได้ได้ได้
Shuffle Shuffle
Shuffle
เมื่อกี้มัน flip มัน
อ๋อ
flip
โอเค
มัน upside down เออ
เอาข้างล่างขึ้นนะฮะ
โอเคห นึ่งอันนี้ขึ้นนะคะ คุณแบบว่าดู
โอเค
joy มากดูชอบมากนะเลยนะ
<laughs>
มา
พร้อมเต็มที่โอเค
ผมเป็นคน competitive มาก
นี่
เออ
เขาชอบการแข่งขัน
ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ถ้าแบบว่าสบายนะ
โอเค
โอเค
คะอ่ะเริ่มเลยไหมหนึ่งสองสาม
ถ้าออกจากบ้านเลือกของได้หนึ่งชิ้นจะเลือกอะไร
Phone
โอเค ชาบูหรือปิ้งย่าง
ชาบู
เออ คุณคือสีอะไร
Black
อื
อืม
ม
คำแรกที่นึกขึ้นได้ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้
ใบไม้
<laughs> เพลงเพลงโปรดที่ชอบฟังตอนนี้คือ
<laughs> Jam and Butterfly DPR
โอ้จะทำยังไงถ้าเข้าห้องน้ำแล้วน้ำไม่ไหล
เอา ขอชื่อ
<laughs> เมื่อวานกินข้าวกับอะไร
ออนกินสเต็ก
โอเคตื่นเลยหรือ snooze
Snooze
โอเค เออคุณเก็บความลับเก่งแค่ไหน
เก่งมาก
อืมได้
เก่งมาก
ชุดฮาโลวีนที่อยากแต่ง
ชุดHellfire Club ของ Stranger Things
โอเค nice one คำพูดติดปาก
โอ้
โย่
<laughs> โชว์ที่ชอบที่สุดในคอนเสิร์ต
โชว์ห้องแดง
<laughs> เพลงที่ฟังล่าสุด
What is it called? Perfect Places by Lorde.
โอเคใน 24 ชั่วโมงชอบเวลาไหนที่สุด
เวลานอน
<laughs> ทักทายแบบเท่ๆหน่อย
Yo, what's up?
โอ
Yo what's up โอ
<laughs>
้
เคสถานที่โปรด
เชียงใหม่
<laughs> หางดงวะ
ไม่บนดอยชอบบนดอย
โอเคท่าที่คิดว่าน่ารักที่สุด
เออแคป
โอเค คิดว่าส่วนไหนของร่างกายตัวเองที่น่าดึงดูดหรือเซ็กซี่
My hands.
โอเค อยากพูดได้หลายภาษาหรือพูด
หมดเวลา อันนี้ไม่ได้
อันนี้น่าสนใจอยากให้เขาตอบ
ถามก็ได้แต่ว่าเราไม่นับนะ
โอเค
อยากพูดได้หลายภาษาหรือพูดกับสัตว์รู้เรื่อง
อยากพูด ได้หลายภาษา เพราะว่าเราถึงเราพูดกับสัตว์รู้เรื่องแต่ไม่ได้หมายความว่าเรามันจะฟังเรา
อ๋อ
แต่ว่า แล้วถ้าแบบเราว่ายน้ำอยู่แล้วก็ฉลามมาเราบอกว่า hey stop มันจะไม่ใช่ว่ามันจะเชื่อเรา มันก็บอกว่า
อืม
โอเค
ไม่อะ
อุ้ยอันนี้เหมือนคิดว่าใครชนะ
ไบเบิล
จริงเหรออุ้ยขอโทษค่ะ
จริง โทษครับ
โอเคหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 12โอเค สดใสนะคะ อ่ะ
<laughs>
วันนี้อ่ะ Lazada Laneige นะคะเรามีโปรโมชั่นอยู่วันนี้นะคะวันที่ 28 กรกฎาคม